สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลองเตยสตรีทเทคสลัมไฟครั้งที่ สิบ Happy Birthday เสี่ยซันนี่ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อก หนึ่งสองสาม มาดูนักสู้ทางฝั่งซ้ายมือของผมกันครับ ชื่อว่า
ชื่อพีครับ
มาจากไหนครับ
คลองเตย
มาจากคลองเตย ผู้ชกของเขาชื่อว่า
บอลครับ
บอลมาจากไหนครับ
คลองเตยครับ
มาจากคลองเตยเหมือนกัน รู้จักกันหรือเปล่า รู้จักแล้วต่อยกันจริง ๆ นะ สากลนะครับหนึ่งยกสามนาทีขอเชิญกรรมการจากยูมาครับ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยกูในท้ายแล้วเอาหน่อย เฮ้ยจริงจังนี่หว่า
นี่ฉายต้องฉาย
เอา มันง้างมาแล้วโอ้ย
โอ้ยแม่งมาทุบเลยไอ้คนนี้
โดนหมัดเป้าโดนหมัด ไม่โดนหมัดไม่โดนหมัดครับ
สายทุบนี่หว่า ทุบมันทุบเออเอา
เอา เอา
ไม่ตั้งการไม่ตั้งการระวังระวัง
เอาช็อตไปแล้วเลย ไอ้นั่นมันลื่นมันรีบไปหน่อย
ไม่ตั้งการระวัง เห็นไหมมานักต่อนักนะครับ
ตั้งการสูงๆครับตั้งการสูงๆตั้งการสูงๆ
เอาเอาเอา อ้าวหันมาเจอคู่สู้หน่อย
ตั้งการหน่อยหน้าดำแล้วโดนจนหน้าดำแล้ว
กลายเป็นของคว้าหน้าดำแล้วตอนนี้
ไม่เหวี่ยงนะไม่เหวี่ยงนะไม่ศอกนะ ไม่ใส่อารมณ์กันนะครับไม่ใส่อารมณ์ครับเราเป็นเกมกีฬาครับไม่ใช้อารมณ์
เอาอย่าอารมณ์มาใช้ในสนามนะจ๊ะ เออมองคู่ต่อสู้น้อง
โอเคไม่ไหวไม่เป็นไรครับผม
ไม่ไหวขอโทษขอโทษกันไป
โอเค ไฟหน้าเอาใหม่ไฟหน้าเอาใหม่ซ้อมมาเยอะๆ
รอบหน้ากลับมาแก้ตัวใหม่